นี่เหมือนว่ามีคนห่วงใยเนาะแกว่าให้เรียกเขาร่มว่าซั่น
จะเรียกเข้าร่มนะ
ตอนนี้ฉันก็ขึ้นมาถึง บวกก็คือ เป็นที่พักหรือเป็นปราสาทบ้านเมืองของ เจ้าเมืองเอสลิงเงนเด้อนี่อันนี้ฉัน ถ่ายให้เห็นตัวฉันดาแล้วก็ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้นี่เมื่อสักครู่นี่เราก็พากันขึ้นมาบนบันไดสูง แล้วก็นี่ มันเป็นกำแพงเป็นกำแพงแล้วก็นี่เป็นสวนเขาแกเอ้ยนี่ เป็นสวนเป็น
แต่ครูอีทไม่ถ่ายเลยตั้งแต่ขึ้นมา
อะไรกัน เขาก็ถ่ายของเขาเนี่ย
ก็ถ่ายอยู่นะ
อ๋อโอเค
นี่เอาพวกแกมาเขา
คือ ตรงนี้ที่เห็นเป็นลานกว้างๆเนี่ย
ฉันอ่ะมา เออ เอาอธิบายที่ไหนอยู่ไหนเห็นคนมา
ทุกปีเขาจะมีการ
คุณเพนมาหน่อยค่ะคุณเพน
ฉายหนังกลางแปลงให้ดูนะคะเป็น
ค่ะ ร้อนมากค่ะเหนื่อย
อาจจะเป็นหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือเป็นหนังสารคดีที่เกี่ยวกับชีวิตคนที่มาต่อสู้ดิ้นรน
แต่วันนี้ก็
ในประเทศเยอรมัน
แต่ตอนนี้เป็นหนังหนาฉันเอาเล่าต่อไป
ใช่เป็นหนังเป็นหน้าของแกนั่นแหละ <laughs> ถูกแล้ว
โอ้ยหัวร้อนน่าเกลียดมาก
แต่
ขออภัย
แต่ปีนี้เทศกาลหนังได้ผ่านไปแล้วเขาจะมีประมาณเดือน
เออ เออ
พี่
กลางเดือนสิงหานะ
เออ
พี่
เนี่ย
คะ
ก็หันไปกล้องไปทางนู้นสิคะตรงที่เขาฉายหนังนู้น
เออ เออที่ค่ะ ไหน
นั่นไง
เออเอาฉั
หันกล้องไปค่ะ
นก็จะเอาแต่รูปฉันนั่นแหละฉันก็จะเอาแต่หนังฉันนี่แหละ หนังอื่นฉันไม่รู้เรื่องหรอกฉันเน้นแต่หนังของฉันทุกวัน <laughs> แต่ว่าครูยูทูบบอกฉันฉันก็จะเอาฉันก็จะทำตามเขาเลยคือเอานี่พวกเขาก็พากันยืนโสเรกัน
ไปข้างบน
ฮะ เขาก็พากันยืนโสเรกันนี่คือ ลานหนังกลางแปลง ของ จะเรียกว่าปราสาทก็เป็นที่พักของเจ้าเมืองอะเนาะเมืองเอสลิงเงน เนาะ นี่ก็โอ้ยอย่างร้อนด้วยแกเอ้ย วันนี้วันที่31สิงหาคม 2567 หรือ 2024 ก็เป็นโอกาสดีๆของ เราชาวยูทูบเบอร์ปะซ่าน ฉันก็ไม่ใช่หรอก แต่ว่าก็มานะมา วันเสาร์มีคนมาเที่ยวเหมือนกัน เป็นลาน หนังกลางแปลง แต่เป็นกลางวันก็คงไม่มีมาแปลงอะไรหรอกเนาะเอา เด้อนี่กำแพง พื้นของกำแพงแล้วก็ เป็นบรรยากาศของ ประเทศเยอรมนี ที่เมืองเอสลิงเกนเด้อ ฉันก็มาเที่ยว ครูอีทเขาอยู่ก็นี่จ้ะครูอีทครูพรพันธ์อาจารย์พรพันธ์ ฉันก็ชื่อละออเนาะ <laughs> เที่ยวให้สนุกกันเด้อจ้ะ เที่ยวตามฉันนี่แหละมาตามฉันนี่แหละ ไก่ก็บรรยายไปไก่ก็เดินตามค่ะ <laughs> ดิฉันก็เป็นไก่ค่ะแต่ไก่เขาก็เดินก็เขาบ่นอะไร อาบทอาขยานก็ไม่รู้หรอก <laughs> นี่เขาเป็นไกด์ดิฉันเป็นไก่ค่ะ
ไก่
ไก่ สวัสดีค่ะคุณไกด์
ไก่ไก่ สวัสดีค่ะคุณไก่
ดิฉันก็มา เมื่อวันก่อนดิฉันเป็นไกด์ค่ะโอ้ดิฉันก็โอ้ย ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นพาขึ้นเขาแก
นี่
เออ
นี่แต่ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเวทีการแสดงของเขาสมัยก่อนนะ
ไหนไหนเอา เอาไหนไหนเอา จ้ะไหนไหนไหน
ก็จะมีที่นั่งเหมือนกับ
อ๋อ
อะไรสนามกีฬาที่เขาเรียกว่า
อืม อัฒจันทร์อัฒจันทร์
อัฒจันทร์นะเป็นขั้นเป็นขั้นให้คนนั่งชมนะ
เอออัฒจันทร์ขั้นบันไดนี่
คือว่า
เออ นี่คนบรรยายก็ไปห่างจากฉันอีก
จับไว้เลย จับแขนไว้เลย
ฉันก็เลยไม่รู้ว่า ฉันยังไม่เห็นบันไดเลยฉันยังไม่เห็นเลยนี่
ก็นั่นไง
เออเอาดิมันก็ไม่เห็นหรอกเนาะเอา
นี่ อยากเห็นก็ต้องลงมาตรงนี้มานี่
เออเอาไปตามเขา
ลงมาเลย
แต่ฉันจะต้องเดินถอยหลังดิ
ก็แล้วแต่
เอาไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีค่ะ
แต่ยุ หนุนยูทูบเบอร์ของฉันก็อยู่นู่นแหละเขาก็จะไปของเขา
วันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
จ้ะจ้ะมา ฉันก็มาเป็นของฉันนี่แหละ โอ้ คือนานแท้ มาเอานี่ ลงมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางไง
หอคอย ของเมืองเอสลิงเงนนะคะ
เมืองเอสลิงเงนนี่
เรียกว่า ที่
โอ้นี่คือ ตรงลานการแสดงเด้อจะเด้อนี่เด้อ
กันนะคะ
นี่ประตู
มากับเพื่อนสาวค่ะ
ทางที่จะลงไป ชื่อละออจ้าชื่อละออ
เดี๋ยวเราจะตามไป ชมกันนะคะ
นี่คือบริเวณนี้เขาเรียกว่าบริเวณ ที่ลานการแสดงใช่ไหมเอาไกด์มาหาหน่อย
ใช่ นี่ไงลาน
ไกด์พูดหน่อย
เป็นลานการแสดงสมัยก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีเห็นไหมคะ
ก็จะมีทีมงานนะคะครูอีท
เออ
มีเวที
พามาค่ะ วัน
จ้ะ
แล้วตรงนั้นก็เป็นที่นั่งของผู้ชม
นี้เป็นไกด์
ไหนผู้ชมนั่ง
เนี่ยเป็นขั้นเป็นขั้นเหมือนอัฒจันทร์เห็นไหม
เออ คุณเพนมาหน่อยสิ
อ๋อ เป็นการแสดงตรงนี้
เออ
ใช่ใช่
ของสมัยก่อน
อ่ะคุณเพน
แล้ว
มาหน่อยมาหาฉันหน่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีเห็นไหมนี่
มาหาเออเห็นไหมเรามากันสามคนให้เขาเห็นหน่อยเออเวลาอธิบายหันหน้ามาหาฉันหน่อยโอเค
อ๋อ
<laughs> ฉันก็ชอบแซวเขา อ่ะแล้วแต่ให้อภัยไปกันได้จ้ะ
จ้า
ครูอีทก็เดี๋ยวครูอีทเดินนำทางไปค่ะ ตามไปชมกันค่ะ
นี่ข้างบนคือตึกคืออะไรคืออะไรข้างบนนี่
ไหนตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ข้างบนข้างบนบนข้าง
กำแพงเมืองข้างหลังนี้ก็จะเป็นหอคอยนะ
ข้าง หอคอย
ข้างหลังนี่เป็นหอคอยนะคะ
เออจะหอคอยหอคอยได้จะเดินนี่เด้อ
แต่ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนเป็นร้านอาหารแล้ว
หอคอย เออ
อ๋อ ทุกวันนี้เขา
restaurant นะปัจจุบันคือ restaurant
เปลี่ยนเป็นร้านอาหารกันแล้วค่ะ
เออดิฉันไม่พูดกับร้านอาหารดิฉันพูดไม่เป็น ดิฉันเป็นชาวต่างชาติฉันพูดคำว่า restaurant บาซาน
ก่อสร้าง
บาซานบาซาน
โอ้ ลม
ลมดีดีลมแรงแรง
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเวลาที่ชาวบ้านเขาเอาผักเอาผลไม้เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาส่งก็
ไหนไหนตรงไหน นี่ เออ โอ้
อ๋
ต้องมาทางนี้
ดิฉัน ขอโทษนะดิฉันก็พูด
อ
ส่วนคนทั่วๆไปเดินขึ้นบันไดมา
เออเออ เออจ้ะ
นี่ก็คือคนมาส่งของ
เอออ่ะนี่
อ๋อประตูนี้สำหรับ
ส่งของ
เอาเสบียงอาหารมาส่ง
ใช่พวกที่เอาสมัยก่อนที่เขาต้องมาส่งสวยไง เอามา
อ๋อ
อืม
ส่งทางนี้
จ้ะ
แล้วด้านบนนั่นก็คือให้ชาวบ้านเดินขึ้นมา
ชาวบ้านก็เดินขึ้นบันไดมา
เดินนี่คือ
คนที่จะมาพบเจ้าเมืองที่จะมาร้องทุกข์จะมาอะไรเนี่ยขึ้นบันไดมา
อ๋อ ขึ้นบันนู้นขึ้นบันได
เห็นไหม
ส่วนคนมาส่งของเนี่ยต้องเอาเกวียนขึ้นมาทางนี้
นู้น ต้องประตูนี้เลยค่ะ
เออนะค่ะค่ะ
เกวียนหรือม้าหรือวัว
ค่ะคง
โอ้ยขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ
ควาย
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามารับชม
ขอบคุณดิฉันค่ะ
ขอบคุณ ลืมไป ขอบคุณคุณอีทที่เป็นบรรยาย
นี่ฉันเป็นคนพามาไม่ขอบคุณฉันจะคำ เออนั่นเด็ก็ให้มีชื่อเราออระแอเข้าไปจักหน่อยก็ยังดี
ขอบคุณพี่ละออหวานทุกวันเลย
<laughs>
รักทุกวันค่ะ
นั่นว่าซ่านว่าซ่าน <laughs> โอเคเนาะก็ ถ่ายให้ชมให้ดูขำๆเนาะขำๆนำซุกมีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้มีคน <laughs> มี การเล่าให้ฟัง ความสุขจาก การพาเที่ยว เดินทางนะ ช่วงนี้ก็เป็นการช่วงเดินทางของ ครูอ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเยอรมนี ข้างบนนู่นก็นะ แต่ก่อนเป็นที่พักของเจ้าเมือง แต่ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารรีสอร์ท นี่คือ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น ที่คุมขังของ นักโทษ ที่คุมขังของนักโทษ ก็เป็นธรรมดาของชีวิตของการเป็นอยู่สมัยก่อน ข้างหลังฉันนี่ก็เป็นลาน เป็นสนาม
เหมือนจะเป็นอ๋อ คงตรงนี้ใช่ไหม
นี่ก็เป็น ลูกกรง ถ้ามีผู้ทำความผิดก็เป็นธรรมดานะก็เหมือนกันทำโทษ ของ สมัยก่อนก็เหมือนสมัยเนี้ยก็มีการเป็นอยู่ ชีวิตต้องมีกฎกติกา เป็นผู้เป็นเจ้าเมืองเป็นผู้นำ ใครทำผิดทำไม่ถูกไม่ต้องก็ถูกลงโทษ
พี่ละออค่ะเข้าห้องน้ำไหมคะ
มีคนเรียกเข้าห้องน้ำอีกเลยฉันก็นึกว่าเขาห่วงอะไรฉันน่ะฉันเขาห่วงฉันเข้าห้องน้ำอีก
ท่านผู้ชมเข้ามา8ท่านนะคะ
จ้าขอไปคุยด้วยได้ไหม
ขอบพระคุณมากลุงต้อย
ลุงต้อยลุงต้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณโอ้ระฆังเห็นไหม
น่าเห็นไหมระฆัง
ลุงต้อยมาระฆังมาพร้อมพี่ละอออยู่ใกล้
จ้า
ๆสวัสดีค่ะสวยไหมคะลุงต้อยเอาคลิปไปทำ
ดีจ้า
เอาคลิปไปลงได้นะคะเนี่ยมากับพี่ละออค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฟนคลับพี่ละออมาแล้ว
มาเที่ยวจ้ามาเที่ยวด้วยกัน
วันนี้มากัน3คน อีกคนหนึ่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว ลุงต้อยสบายดีนะคะวันนี้พา
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไลฟ์สดนิดหน่อย
ยา
เพราะว่า
เห็นไหม คุณครูโค้ชของเราก็ไลฟ์สด
ค่ะ
ห้องน้ำก็สะดวกสบายอยู่นะ
ห้องน้ำสะอาดใช่ไหมคะ
โอ้ย โอเคถ้างั้นก็คงจะ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนเนาะมันก็ประมาณเท่าไหร่แล้วนี่ป๊าด ไม่บอกว่า9 นาที
มีท่านผู้ชมนะคะ 87ท่านนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบา ยจ้า
ไม่โชว์